nutpintochannel สวัสดีครับพบกับผมนัทปิ่นโตในเกม Layers of Fear ครับเรามาต่อกันในคลิปที่สี่นะครับดูรูปแล้วก็ สะเทือนใจไม่เบาลูกตามันโผล่มาครับมั่นใจว่าเป็นหน้าคนแน่ๆแต่ตอนนี้ถ้าดูไปนานๆมันจะหลอนเกินไปนะฮะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยครับตอนนี้ได้ของมาสามชิ้น ชิ้นสุดท้ายที่ได้มาคือกระดูกนะครับถ้าผมเข้าใจไม่ผิดหลังจากผมมาย้อนดูคลิปตัวเองนะครับก็พอจะเก็ตว่า มันได้เอาทั้งสามอย่างอ่ะมาทำเป็นรูปนี้ครับสีขาวเนี่ยคือเอากระดูกไปบดนะครับแล้วก็ผสมกับแป้งฝุ่น เลยออกมาเป็นสีขาวซึ่งมาจากกระดูกนะครับแล้ว เลือดกับหนังเนี่ย หนังสดๆเลยนะครับก็ อยู่ในภาพนี้ทั้งหมดเลยฮะ <sighs> ดูแม่งทำนะ เอาละครับศิลปะจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อมีจินตนาการครับแต่ถ้าเกิดว่า คุณพลาดล่ะ What if you fail คำตอบอยู่หลังประตูนี้ครับเราไปเบิ่งพร้อมๆกัน ทำไมจอข้างหน้าถึงเบลอ เย็ดแค่ เอาตั้งแต่หัวคลิปเลยเหรอ Ignore her ครับเขาบอกว่าให้เมินเธอซะอย่าไปสนใจ Ignore her ให้วิ่งผ่านไปเลยใช่ไหม Ignore her ครับ เราผ่านมาได้ จริงๆผมควรจะ เอาล็อกแล้วว่ะชิบหายครับ ตอนนี้เป็นห้องที่เต็มไปด้วยภาพวาดของเด็ก เพ้นอยู่บนวอลเปเปอร์นะครับ Drunk แปลว่าเมาครับ คำแรกที่เจอ Selfish เห็นแก่ตัวครับ เฮ้ย ประตูปิดหมดเลยครับ เฮ้ยเฮ้ย หายไปแล้วบานหนึ่งหายไปสองบานหายไปสามบานเหลือบานเดียวครับ ผมว่ามีขวดแตกอยู่ตรงนี้ความหมายคือเหมือนกับเราอ่ะ เฮ้ยกูรีบไปดีกว่าสัตว์ ไฟแม่งกระพริบเอง นี่ไง อะไรเนี่ยตุ๊กตาหมีจุดเทียนครับ โอ้โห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 โอ้ย ไม่เหมือนเดิมแล้วแน่ๆครับผมไม่เคยเจอแบบนี้ในในก่อนหน้านี้ในเวอร์ชัน demo นะครับนี่เป็น นี่คือวันเกิดปะเนี่ยมาฉลองวันเกิดคนเดียวครับ เฮ้ยมันมีเสียงแปลกๆ นี่ครับหมวก birthday
Hey, what is that?
นั่นอะไรเนี่ยฮะ
Wait.
เดี๋ยวนะ
What day is it?
นี่มันวันอะไรกันเนี่ย
It's Sunday?
วันอาทิตย์เนี่ยเหรอ
You mean I... Oh,
นี่หมายความว่าฉัน
well, why didn't you come and get me?
ทำไมเธอไม่มารับฉันล่ะ
God damn it!
พระเจ้า ช่วย
You know how I get when I'm caught up in my work!
เธอก็รู้นี่เวลาฉันทำงานฉันเป็นยังไงเนี่ย แปลว่า เมียไม่มาตามนะครับวันเกิดของลูกแล้วเหมือนกับกินเหล้าเมา ตื่นมาอีกทีก็ข้ามวันเกิดไปแล้วครับ อือหือ ลูกเอ้ย หนูก็วาดประตูสเละขนาดนี้ เฮ้ยเมื่อกี้อะไรกิ้งไปอ่ะ มีตุ๊กตาอยู่ด้วยอ่ะมันกิ้งไปทางขวาครับ ไปทางขวาครับประตูที่ล็อกอยู่ ก็คงล็อกอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรอยู่ที่พื้นไม่มีอะไรที่เก็บได้แต่เมื่อกี้มีของบางอย่างกลิ้งมาทางนี้ ก่อนจะเข้าประตูนั้นผมขอเดินมาดูตรงนี้ครับ เปิดไฟก่อน หรือเก๊ะครับเผื่อจะเจอเงื่อนงำ มีรูปภาพของผู้หญิงตั้งท้องครับ เป็นภาพจริงกับภาพวาดรวมกันนะครับผมเชื่อว่านี่คือภาพถ่ายกับ ลายมือเด็ก แต่ตรงท้องอะระบายสีดำๆไว้ ความหมายอาจจะไม่ดีนะครับผมไม่แน่ใจว่าคืออะไร ถ้าเด็กเป็นคนวาดระบายสีลงไปเนี่ยอาจจะหมายความว่าเขาก็ โกรธแค้นที่เกิดขึ้นมานะเด็กสีดำ Marriage Guide นี่คือเอ่อ คู่มือสำหรับคู่แต่งงานนะครับ การมีลูก สำหรับคู่แต่งงานลองคาดหวังในสิ่งที่ไม่คาดหวังมาก่อนดูสินี่คือเวทมนต์สำหรับพ่อแม่เลยนะครับ หนังสือเล่มใหม่ของมอลลี่เพียส เป็นหนังสือที่พ่อแม่ทุกคนต้องอ่านสำหรับการมีลูกคนแรกแล้วก็เพื่อให้ชีวิตครอบครัวมีความสุขนะครับ การสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีสำหรับลูกน้อยสั่งตอนนี้เลย นะ แปลว่าเราก็เคยคิดจะซื้อหนังสือสำหรับการเลี้ยงลูกมาเหมือน หันหลังมาเจอประตูเลยครับ ทางแยกกูหายไปแล้วอ่ะ เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆเป็นจังหวะ ลวงตานะครับ ผมเห็นแบบเต็มพื้นเลยอะแต่ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรครับ เหลือทางนี้ทางเดียวที่ต้องไปฮะ รูปภาพ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เด็กว่าวอะ เมื่อกี้มีเด็กมาเกาะกระจกครับ ไอ้เชี่ยแล้วข้างนี้กลายเป็นรูปภาพไปแล้วอะ เชือกอะไรอะ อะไรอะ มีเสียงกระซิบกระซากอะไรบางอย่างนะครับ รองเท้าเด็กครับ
Sweet Jesus!
น่ารักซะ จริง
Did you just buy half of the department store?
นี่เธอซื้อมาจาก
Honey,
ห้างงั้นเหรอเนี่ย
you don't even know yet if it's gonna be a boy or a girl.
ที่รักเรายังไม่รู้นะว่าจะเป็นลูกสาวหรือลูกชายเนี่ย รองเท้าของเด็กน้อยครับ ผมต้องทำอะไรอ่ะ ในเมื่อกระจก เฮ้ยอะไรวะ มองไม่เห็นเลยว่าคืออะไร มืดมากอ่ะ ตู้เปิดได้แต่มืดมากครับ หรือตู้ออกมาก็ มีเก๊ะสองชั้น ไม่มีอะไรนะครับ รูปภาพนี้มีอะไรแปลกๆหรือเปล่าครับเนี่ย ผมลองกลับออกไปที่ห้องเดิมดีกว่า ออกมาได้ครับ แล้วเป็นห้องที่มีโต๊ะแต่งตัวของคุณภรรยาเราฮะ ทุกครั้งที่แบบรู้สึกว่าจะต้องปฏิสนเอ้ยปฏิสัมพันธ์ไม่ใช่ปฏิสนธิปฏิสัมพันธ์กับของของภรรยาเราจะไม่อยากยุ่งเลยนะทั้งเปียโนทั้งเอ้ยเชี่ยนี่ไงฮะ เป็นรูปผู้หญิงถูกหนูแทะหัวครับ เขียนว่า Lice Mice เส้นผมนี้ไม่ใช่ของฉันเหรอ กรรไกรอยู่ที่ไหน เมียแม่งโดนแบบแทะหัวครับ เหมือนผมร่วงเหรอหรือยังไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงปิดเองทำไมอะไปดีกว่าครับ ด้านขวามีหัวใจเต้นอยู่ด้วยนะครับ แต่เป็นหัวใจที่เป็นลายเส้นวาดภาพ ที่พื้นนะมีรอยสีดำลากมาครับ เป็นทางเดินของเมียเราหรือเปล่า หัวใจยังเต้นอยู่นะเนี่ย ถ้าปิดไฟอะครับ เฮ้ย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 ให้เราเล่นหมากรุกด้วยเหรอ ตรงนี้ใครเคยเล่นหมากรุกด้วยกันครับเนี่ยสองคน สะเทือนอารมณ์มากนะครับ ในจังหวะที่ต้องสืบสวนหาความจริงไปด้วยแล้วยังต้องมีหัวใจมาเต้นอยู่ตรงหน้า นี่ไงมีหมากรุกอีกอันหนึ่งครับ เอาไปวางบนโต๊ะ น่าจะขาดอีกตัวหนึ่งป่ะ นั่นไงครับ วางลงไปแล้ว ครบแล้วนี่ ครบแล้วแล้วไงปิดไฟเหรอ ไม่รู้ให้ทำอะไรครับ ไปดีกว่าครับ เราเราวางหมากรุกครบตัวแล้วนะครับ น่าจะสามารถไปต่อได้ครับ ข้างหน้าไม่น่าไปเลยครับ เป็นเก้าอี้แบบถูกเรียงไว้เป็นซุ้มอ่ะ แล้วภาพเบลอๆอย่างนี้อ่ะ เสียง เสียงร้องไห้ของผู้หญิงครับ มาจากทางนั้นฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปนะ ใจเย็นๆ ขอเหลือบดูทางซ้ายก่อนครับ รูปภาพที่ถูกเด็กน้อยระบายสีจนเละ บอกว่าอันนี้คือภาพที่อยู่ตรงบริเวณพุ่มของต้นบลูเบอร์รี่นะครับ ใกล้ๆเทือกเขาเอเมอรัลด์นะครับ สีเขียวมรกต เป็นนิทานนะครับ มีเป็ดตัวหนึ่งอาศัยอยู่ เป็นเป็ดที่ขี้ตื่นตื่นตระหนกด้วยนะครับ เป็ดขี้ตกใจ ไม่ใช่แค่มันจะหนีเข้าไปในพงหญ้าอย่างเดียวนะ เชี่ยอะไรเนี่ย มันชอบกินหัวใจของสิ่งมีชีวิตด้วยนะครับ ซึ่งในรูปเนี่ยกินหัวใจคนนะครับ การ์ตูนอะไรเนี่ย ผมต้องไปทางนี้ด้วยป่ะ หรือผมต้องไปทางนู้นก่อน เสียงหัวเอ้ย เสียงร้องไห้ยังอยู่นะครับ เหมือนจะหายไปแล้ว เฮ้ย Talking behind our back ครับ แอบคุยกันลับหลังเรา แม่งมีเสียงกระซิบ แถวนี้เหรอ เฮ้ยเฮียเมื่อกี้รูปมันเปลี่ยนหน้าเองอะ ลองไปกดดูดิ Talking behind our back ครับ เฮ้ย เฮีย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยอะไรอะ ไปดีกว่า เมื่อกี้ห้องมืดๆผมไม่ได้ไปนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะดีใจดีไหมที่ผมไม่ได้ไป ทีนี้มันยังมีแบบหนังสือหล่นออกมาเต็มไปหมดเลยอะตุ๊กตาหมี นี่กูเปิดทุกอย่างที่เปิดได้นะครับ เช็คทุกอย่างหมดเลยนะครับ เพื่อตามหาความจริงเกี่ยวกับบ้านนี้ครับ ห้องนี้เป็นทางผ่านแต่เปิดมาเป็นห้องเดิมที่เละกว่าเดิมครับ ถ้าผมไปต่อ เฮ้ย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  เชี่ยมีตุ๊กตาผีอีกแล้วอะของเริ่มลอยได้แล้วครับ ดูดิ โอ้ย แล้วถ้าไปต่ออีกทีอะ ไม่แบบ เอ้า ทุกอย่างเรียบร้อยเหมือนเดิมครับ เฮ้ย เฮ้ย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  เหี้ยหัวเด็กลอยเต็มเลยอะ เฮ้ยโอ้ เชี่ย เกลียดเด็กตรงนี้แหละ ไปต่อได้แล้วครับ เป็นห้องกระจกครับผมเปิดเข้าไปแล้ว เจอลูกเทพครับ อะไรวะเนี่ย เสียงร้องไห้มาอีกแล้วอะ ลูกเดี๋ยวนี้ เอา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 ขอโทษขอโทษที่เปิดหนีบหัวมึง โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย เปิดไฟดิ เฮ้ย โอ้ย เหลือทางออกทางเดียวทางนู้นว่ะ นี่เป็นหัวหน้าลูกเทพหรือเปล่าช่วยกูด้วย พอเปิดไฟแล้วประตูเปิดครับแล้วมีรูป ต้องกลับไปในทางอันมืดมิดนี้เหรอเนี่ย เอาเชี่ยล็อก เด็กบนรถเข็นของแม่ป่ะนั่นน่ะ ให้กูทำอะไรอ่ะ ผมลองปิดประตูก่อนนะครับ ปิดเฮ้ย ปิดดิ เอาแล้วครับรูปภาพที่ไม่เคยเห็นเมื่อกี้มัน เชี่ยที่ไหนวะเนี่ย โอ้ย ให้ไปทางนู้นเหรอ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยลูกเทพขยับได้หมดเลยอะ เฮ้ยสัตว์ อะไรวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอะ โอ้ย โอ้ยเละตุ้มเป๊ะครับ บีบคั้นมาก แล้วรูปแม่งเป็นรูปร่างแบบ รถเข็นพังไปแล้ว ให้ไปทางไหนต่อเอ้าหันหลังกลับมา อะไรเนี่ย โอ้ย วิ่งไปไหนอะ ผมควรจะไปทางไหนครับเนี่ย ไอ้เหี้ยตัวนี้เหมือนจะพุ่งเข้ามาใส่หน้าเราเลยว่ะ ผมไม่ตามเด็กนะครับ ไปต่อเว้ย ไม่นอกลู่ เช็ด จะวิ่งชนกูไหมอะ ผมมาสุดทางเลยครับ ชีวิตแม่งไม่มีทางให้เลือกว่ะ มีทางแคบๆครับ แต่ไม่รู้ว่าพาไปไหนนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แม่งเล่นตลกกับกูแล้วเนี่ยไม่มี ไม่มีที่สิ้นสุดครับ โอ้ยต้องกลับมาทางเดิมว่ะ ลองเปลี่ยนเลนส์ดู เกมแม่งดีไซน์มา โอ้ยอะไรเนี่ย เด็กไปเสียบแทนเขากวางครับแล้วเป็นรูปต้นไม้แบบ dark dark เหี้ยๆเลยอะ เฮ้ย มันใช่เด็กปะ เข้าไปดูกัน ตุ๊กตาลูกเทพครับ ผมเดินเข้าไปต่อครับผมไม่กลัว กลัวก็ได้ โอ้ยถอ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 ย ดูเหมือนเมื่อกี้เราวูบไปเลยนะครับ แล้วได้สติกลับมา อยู่ในห้องเนี้ย ห้องที่โดนหนักๆอ่ะ เรากลับไปได้แล้วใช่ป่ะ เหมือนจะมีของในนี้ครับ ของบางอย่างอยู่ในนี้ ไหนอะ นี่ครับ
Ow!
โอ้ย
What is this crap?
นี่มันอะไรกันเนี่ย
Oh, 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 I'm sorry, princess.
เหมือนจะเหยียบทหารเล่น
No, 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 don't cry.
โอ้ ขอโทษนะจ๊ะหนูน้อย โอ้ขอร้องนะอย่า ร้องไห้นะ
We'll get you a new one.
เดี๋ยวพ่อจะ ซื้อให้ใหม่นะลูกนะ
Or, or better yet, Daddy's gonna buy you another dolly.
เดี๋ยวพ่อจะ ซื้อตุ๊กตาตัวใหม่ให้เลย
Uh, so your other dollies can have a new friend.
ตุ๊กตาตัวใหม่จะได้มีเพื่อนไงล่ะ ลูกสาวนะครับ เฮ้ยเฮ้ยทำไมจอเขียว ลูกสาวอ่ะ เสียงผู้หญิงร้องไห้ยังอยู่ไกลๆอ่ะ มั่นใจว่าเธอยังอยู่แน่ๆครับ ประตูแม่งเหลวเลยอ่ะ เหลวหนักเลยครับ
I had the most beautiful dream last night.
น้ำหอมของเมีย เมื่อคืนนี้ฉันฝัน ดีมาก
I dreamt he came to me, embraced me, loved me,
ฉันฝันว่าเขามาหาฉัน กอดฉัน
as he once did.
เหมือนที่ครั้งหนึ่งเขาเคยทำ
But we both know that while I dreamed my silly little dream, it was you,
แต่เราทั้งสองคนก็รู้น่ะ ว่าตอนนี้ ฉันกำลังฝันโง่ๆอยู่ น่ะ
it was you he really lusted for.
มันเป็นเธอต่างหากล่ะ ที่เขาอ่ะ ต้องการ It was you ผมเข้าใจแล้วครับ ผู้ชายมีเมียน้อยครับแล้ว แล้วแล้วเมื่อกี้อันนี้น่าจะเป็นเสียงเมียเราเมียเรากำลังนอนฝันหวานครับ ฝันว่าผัวกลับมากอดกลับมารักเหมือนเดิมแต่จริงๆแล้วสิ่งที่ผัวต้องการคือผู้หญิงอีกคนนึงซึ่งถ้าจำได้ part ก่อนหน้านี้จะมีห้องเล็กๆใช่ไหมครับที่มันเป็นเป็นเหมือนห้องคนใช้อ่ะ แม่งเดินได้ป่าวะเฮีย เฮียอะไรเนี่ย เด็กกำลังวาดรูปอะไรอ่ะ เป็นรูปน่าจะเป็นผู้ชายนะครับเงาดำๆน่าจะเป็นเราอ่ะ โอ้โหเฮีย เสียงอะไรวะ เฮีย นี่เป็นห้องที่เด็กแบบเก็บกดอ่ะมานั่งวาดรูปเกลียดพ่อตัวเองครับ แล้วตอนนี้ มีเสียงตัวประหลาดอะไรไม่รู้เมื่อกี้โอ้ย ห้องนี้หรอ ดีแล้วที่ล็อกอยู่ ตอนนี้ผมมาอีกห้องนึงแล้วครับ ที่ทุกอย่างดูเก่าแล้วก็เละไปหมดฮะ มีทางแยกที่พื้นว่ะ มองหาเบาะแสต่อไปครับ เขตล่างล็อก ไอเนี้ยห้องเมียน้อย ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ อ๋อไม่ใช่กลายเป็นห้องเด็กครับ ขอปิดประตูก่อนนะฮะ ห้องนอนลูกเรา เมื่อกี้เหมือนจะเป็นเดือยไขลานนะครับ ผมก็รู้ทันทีเลยครับว่าต้องเอามาเสียบกับเจ้านี่ครับ แต่ก่อนจะหมุนผมขอสำรวจห้อง Floppy Faker ครับ เจ้าของปลอมมันจ้องฉัน มันนอนกองอยู่ระหว่างของเล่น ของเล่นห้ามเข้า หมายถึงหนูเหรอวะหรืออะไรวะ มาไข ลาน ฉากนี้ในเดโมก็มีนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าของจริงเนี่ยจะมีอะไรเพิ่มเติมมาหรือเปล่า ข้างซ้ายมีเสียงขยับครับ เอาแล้วไง ของเล่นขยับเอง เหมือนของเล่นทุกอย่างจะกลับมามีชีวิตนะครับ โอ้ย มีเสียงเคาะ มันต้องหมุนไปเจออะไรดีๆแน่นอนครับ นั่นไงนั่นไงนั่นไง ไอ้เหี้ยหัวโขกทำไมเนี่ย แรงขึ้นครับเร็วขึ้นครับ รูปพ่อแม่ลูกครับ แล้วพ่อก็เป็นบ้าส่วนแม่พิการครับแล้วลูกก็เศร้า แล้วผู้ชายก็ เริ่มทำร้าย เด็กน้อย ตอนนี้ค่ำคืนน่ะ ดวงดาวกำลังหายไปห้องกำลังมืดลง มาแล้วครับเด็กน้อยกู มาม่าเคยมา เพื่อกล่อมลูกนอน ไกลขึ้นมาเรื่อยๆตอนนี้เธอไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้ว หาไม่เจออีกแล้ว อืม ไม่ โอเคครับ เป็นเรื่องราวของเด็กน้อยที่ถูกทอดทิ้งนะครับครอบครัวแตกแยก แล้วรูปหมากลายเป็นลูกตาครับ ถ้าเป็นเหมือนเดโมแล้วก็ ประตูล็อกว่ะ มีอะไรที่เราต้องทำไหมครับนี่ฮะของเล่น
This was a special brush,
นี่เนี่ยคือแปรงพิเศษ
like a horsehair brush, but different.
เหมือนกับขนม้าเลยแต่แตกต่างออกไป
At that point, I hesitated. Will this really work?
ฉันก็คิดเหมือนกันนะว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า
Fuck it. I was already halfway through, and besides, it's not like I can just put it all back and forget the whole thing.
บ้าเอ้ย ฉันอุตส่าห์ มาได้ครึ่งทางแล้ว จะให้ฉันยอมลืมทุกอย่างไปได้ยังไง นี่มึงเอาผมลูกมาเหรอ ผมของเด็กวะเนี่ย โอ้ยของที่มึงเอามาใช้ทำรูปแต่ละอย่างนี่แม่งแบบ มึงใช้เส้นผมของลูกตัวเองอยู่ในรูปด้วยวะเนี่ย เชี่ยเอ้ยหนักกว่าเดโมอีก ลูกตาแบบสีเลือดมาเลยครับ กลับมาแล้ว โอ้ยขนนี่ลุกไม่หมดอ่ะ นี่ครับทีนี้มันเริ่มมีแบบตุ๊กตาเด็กอะไรมาอยู่ในห้องเราด้วยเนี่ย โอ้ แล้วก็ ภาพบนฝาผนังเกี่ยวกับหนูนี่เต็มไปหมดเลยนะครับ มาดูกันว่าเส้นผมของลูกเรานะครับ จะทำให้เกิดภาพอะไรขึ้นมาครับ อืม มาแล้วครับ เป็นคนแน่นอน เป็น portrait นะครับ เป็นรูปวาดครึ่งตัว ผมไม่รู้ว่าใครครับ รู้แต่ไม่น่ามองเท่าไหร่ฮะ เส้นผมที่ได้มานะครับ บวกกับคำพูดที่ได้เพิ่มขึ้นมาครับ I hate you ฉันเกลียดคุณแม้กระทั่งตอนนี้ ฉัน lost นะครับ หลงทาง โดดเดี่ยวแล้วก็สิ้นหวัง คุณน่ะ โดดเดี่ยวเสมอมา You always will be you คุณมักจะเป็นคุณแบบนี้ตลอด Hoping มีความหวัง A grave error นะครับ ความผิดพลาด คือเริ่มเป็นประโยคมากขึ้นนะครับ แต่ผมเชื่อว่าต้องเติมเต็มก่อนเราถึงจะรู้ว่ารูปความจริงๆมันคืออะไรนะครับ แล้วจดหมายนี้ใครเขียนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่มีคำว่า finish it อยู่เหมือนกับประโยคตอนเริ่มเกมนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราต้องมาติดตามกันว่าเนื้อเรื่องจริงๆเป็นยังไงนะครับ บอกได้เลยว่าหนักกว่า demo เยอะนะครับ แล้วเนื้อหาหรือว่าเรื่องราวผมว่ามันเปลี่ยนนะครับ จากเดิมเนี่ย ถ้าเป็น demo มันจะเป็นเข้าใจได้ง่ายๆครับ คือผัวทะเลาะกับเมียเพราะเมียเนี่ยเมียเป็นเป็นไฟไหม้พิการแล้วก็เลยชีวิตครอบครัวเริ่มมีปัญหา แต่ตอนนี้มันเรื่องมีชู้สาวอะไรเข้ามาในในเนื้อเรื่องทำให้เข้มข้นขึ้นนะครับ แล้วผมว่ามันมีอย่างอื่นอีกอะเดี๋ยวรอรอติดตามในคลิปต่อไปครับคำว่า gone แปลว่าจากไปแล้วนะครับ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับ ในคลิปหน้ารอติดตามกับ Layers of Fear ครับ หลอนมากครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับถาแม่งโหดมากอะรัวแน่ๆครับ ไปหมดทั้งพันมือเลยครับอาชิรามะก้าวหางจะทำยังไงวะเขาแทงรัว กูต้องรัวอีก เหนื่อยกูอีก เหนื่อยกูอีก โอ้ย เรียบร้อยครับ